สวัสดีค่ะ
วันนี้
นะคะ หญิงมีของดีของอร่อยจากแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินจะมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ ในส่วนของก้านๆที่หญิงกำลังถือโชว์อยู่นี้นะคะ
ค่ะ
เขาคือผักกระเฉดค่ะ แต่เป็นผักกระเฉดชะลูดน้ำค่ะ มาดูผักกระเฉดชะลูดน้ำกันแบบใกล้ๆนะคะ ดูความอ่อนของเขาค่ะ เขาจะมีแต่ยอดอ่อนๆให้เรากินกันแบบจุใจแบบนี้เลยนะคะ หญิงจะบอกว่ามีแต่ยอดอ่อนๆอวบๆสวยๆแบบนี้นะคะ กินอร่อยดีมากๆเลยค่ะ ของดีของอร่อยของหญิงวันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ผักกระเฉดชะลูดน้ำค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
หญิงยังมีปลาสลิดไซส์จัมโบ้แล้วก็เป็ดสวรรค์แดดเดียวที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ที่
จะมานำเสนอค่ะดูความไข่ของปลาสลิดไซส์จัมโบ้กันนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่หญิงจะไปผัดกระเฉดนะคะ เดี๋ยวหญิงจะจัดการทอดกับปลาสลิดไซส์จัมโบ้ของเรากันก่อนค่ะ หญิงตัดคีบออกนะคะ แล้วก็บั้งเขาแบบนี้ค่ะและนี่คือเป็ดสวรรค์แดดเดียวจากแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินค่ะ
ค่ะ
ลองดูกันใกล้ๆนะคะ หญิงจะบอกว่าเป็ดสวรรค์แดดเดียวของแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินทำออกมาได้น่ากินมากๆเลยค่ะวิธีการทอดนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำมันนะคะ แค่พอท่วมค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆเลยนะคะ ค่อยๆทอดจนกว่าเนื้อเป็ดสวรรค์ของเราจะสุกค่ะ สุกเหลืองประมาณนี้นะคะ หญิงก็จะเอาขึ้นนะคะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะลองดูที่สีของเนื้อเป็ดนะคะ
ค่ะ
หญิงจะบอกว่าโอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ 2 ของเรากันต่อเลยนะคะ ก็คือปลาสลิดทอดค่ะเป็นปลาสลิดไซส์จัมโบ้นะคะ
ค่ะ
จากแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินค่ะหญิงใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ
ค่ะ
เหลืองประมาณนี้ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยค่ะ มาต่อที่เมนูที่
ค่ะ
3 ของเรากันเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูผักกระเฉดชะลูดน้ำนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเอาไปผัดไฟแดงค่ะปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันเลยค่ะหญิงใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
เปิดไฟแรงค่ะ แล้วก็เอาผักกระเฉดชะลูดน้ำของเรานะคะ ผัดผัดรีบๆผัดเลยนะคะ ผัดแบบแป๊บเดียวพอค่ะ หญิงจะผัดแค่ให้เขาพอสุกโดนไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เขาสีสันประมาณนี้ค่ะ ชิมรสดูค่ะ ถ้าอร่อยแล้วไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทั้ง 3 เมนูของหญิงในวันนี้ค่ะซึ่งมีวัตถุดิบหลักอร่อยๆนะคะ
ค่ะ
จากแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินค่ะ เมนูแรกของหญิงก็คือผักกระเฉดชะลูดน้ำผัดไฟแดงค่ะ ตามมาด้วยเมนูเป็ดสวรรค์แดดเดียวค่ะ แล้วก็ปลาสลิดไซส์จัมโบ้ทอดเหลืองๆหอมๆน่ากินแบบนี้ค่ะของอร่อยของหญิงนะคะ
ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังมีน้ำพริกอีก 3 สูตรค่ะ จะมีสูตรปลาร้าผัดกะทิชาววังนะคะพริกปลาย่างสูตรในตำนานค่ะและน้ำพริกปลาย่างแมงดาสูตรในตำนานค่ะ
น้ำ และ
และก็มีในส่วนของหมูฝอยกรอบด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะคะ หญิงขอเริ่มต้นด้วยเมนูกระเฉดชะลูดน้ำก่อนเลยค่ะ เขามีกลิ่นรสชาติและรสสัมผัสเหมือนกระเฉดบ้านเราทุกอย่างเลยค่ะแต่มีดีนะคะ
ค่ะ
ตรงที่อร่อยกว่า เพราะว่าเราเหมือนได้กินตรงส่วนยอดของเขาค่ะออวบกรอบๆขาวๆนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าอุ๊ยอันนี้ของโปรดเลยค่ะ มาชิมในส่วนของเป็ดสวรรค์แดดเดียวจากแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินกันนะคะ ทางแบรนด์เขาก็ไม่ทำให้หญิงผิดหวังจริง ๆ ค่ะ เป็ดสวรรค์ของเขานะคะ อร่อยมากเลยค่ะปลาสลิดของเขานะคะก็มาในรูปแบบไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยค่ะ มีรสชาติความเค็มที่กำลังพอดีแบบไม่เค็มมากค่ะ หญิงจะบอกว่าโอ้โหถูกใจหญิงมากค่ะ แล้วก็กินคู่กับน้ำพริกทั้ง 3 สูตรนะคะ มื้อนี้บอกเลยค่ะว่าเจริญอาหารสุดๆค่ะ น้ำพริกของแบรนด์อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินนะคะ หญิงก็จะบอกว่าอร่อยทั้ง 3 สูตรแน่นอนค่ะ มีให้เลือกกันถึง 3 สูตรนะคะ เป็นน้ำพริกปลาร้าผัดกะทิชาววังนะคะ สูตรนี้คือหญิงปลื้มมากๆเลยค่ะ กินเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็จะมีสูตรน้ำพริกปลาย่างแมงดาสูตรในตำนานนะคะ ของทางแบรนด์ แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาย่างสูตรในตำนานอีกหนึ่งค่ะ ทางแบรนด์นะคะยังมีหมูฝอยกรอบนะคะ ที่อันนี้คือหญิงชอบกินมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยกินอร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลินจริง ๆ ค่ะ หมูฝอยของทางแบรนด์นะคะ มีความกรอบอร่อย แล้วก็ใส่หอมเจียวมาเยอะนะคะ กรอบอร่อยกินเพลินอันเนี้ยคือหญิงชอบมากเลยค่ะ อร่อยชัวร์นัวลิ้นกินเพลิน อย่าลืมหาซื้อมาลองกินกันดูนะคะสำหรับวันนี้หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ